จากกรณีเจ้าหน้าที่แท่นขุดเจาะน้ำมันพบเรือไร้สัญชาติลอยเข้าใกล้แท่นเจาะห่างจากปากร่องน้ำทะเลสาบสงขลาประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร ทัพเรือภาคสองได้ออกลาดตระเวนตามหาเรือดังกล่าวตรวจพบว่าเรือมีลักษณะเป็นเรือสินค้าความยาว แปดสิบ เมตรเป็นเรือเหล็กเก่าไม่ได้ใช้งานมานานไม่มีสมอไม่มีโซ่สมอไม่มีลูกเรือพักอาศัยอยู่ไม่มีหมายเลขทะเบียนเรือหรือเอกสารใดๆในเรือ สภาพในระหว่างท้องเรือมีน้ำท่วมสูงเรือเอียง สามสิบห้า องศา ศูนย์อำนวยการรักษาประโยชน์ของชาติทางทะเลได้บูรณาการข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆก็ไม่พบทะเบียนเรือหรือเจ้าของเรือแต่อย่างใด หลังพบเรือพลเรือโทสุนทรคำคล้ายผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ทัพเรือภาคที่สองร่วมกับศูนย์อำนวยการผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆในการนำเรือกลับเข้าฝั่งตั้งแต่วันที่หกมกราคมโดยได้นำเรือตหนึ่งหนึ่งสามเข้าเทียบเรือเพื่อสูบน้ำออกจากเรือมาตลอดและได้ส่งเรือหลวงตาปีเข้ารับช่วงต่อในการดูแลสูบน้ำและอุดปะค้ำจุนรอยรั่วในตัวเรือที่ตรวจพบ แต่หลังจากสูบน้ำลดลงเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรจากท้องเรือพบรอยรั่วขนาดใหม่เป็นรอยฉีกขาดของตัวเรือความยาวประมาณ สาม ฟุตและรอยรั่วลักษณะเป็นรูพรุนพื้นที่ขนาด หนึ่ง ตารางเมตรอยู่ในระดับแนวน้ำในเรือซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมีรอยรั่วอื่นๆอีกเนื่องจากยังคงมีน้ำเข้าตัวเรืออยู่ตลอดเวลา และการค้นหารอยรั่วลำบากเนื่องจากสภาพคลื่นลมแรงเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงาน อีกทั้งใต้ท้องเรือยังมีน้ำที่ปะปนน้ำมันส่งกลิ่นเหม็นตลอดเวลาเรือหลวงตาปีจึงได้ประคองเรือไร้สัญชาติมาตลอดทางพร้อมส่งเรือหลวงหลีเป๊ะซึ่งเป็นเรือลากจูงขนาดใหญ่เข้าไปสมทบด้วย แต่ปรากฏว่าเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ แปด มกราคมเรือดังกล่าวได้จมลงสู่ก้นทะเลระยะ ยี่สิบแปด ไมล์จากฝั่งอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช บริเวณจุดที่เรือจมน้ำมีความลึก สามสิบ เมตรจึงได้สั่งการให้ทัพเรือภาคที่สองส่งเรือหลวงท้ายเหมืองพร้อมเจ้าหน้าที่ประดาน้ำเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี รวม สิบ นายออกไปเพื่อปฏิบัติการค้นหาเรือที่จมอยู่ใต้น้ำทำการผูกทุ่นแสดงจุดที่เรือจมเพราะเรือที่จมอาจจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางการเดินเรือได้ นอกจากนี้เรือหลวงตาปีได้เฝ้าสังเกตติดตามคราบน้ำมันที่ออกมาจากเรือพบคราบน้ำมีลักษณะเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มบางๆมีความกว้างประมาณ ห้าร้อย หลาซึ่งในส่วนนี้ได้สั่งการให้ติดตามประเมินผลและเตรียมขจัดคราบน้ำมันเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดู clip จบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ